พี่ตี รถมาคืนแล้วนะ
อืม เฮ้ยท็อป มึงขับรถกูไปอ่ะ รู้จักเติมน้ำมันบ้างสิวะ
พอดีผมรีบไปหน่อยนะเดี๋ยวพี่ก็ไปเติมเองแล้วกัน
แล้วนั่นรอยอะไร
อ๋อเปื้อนโคลนน่ะเดี๋ยวพี่เอาผ้าเช็ดมันก็หาย
รอบหน้าไม่ต้องมายืมอีกนะเว้ย
พี่ตี
เฮ้ยท็อป ทำไมพี่นายถึงได้ใจแคบขนาดนี้วะ
เฮ้ย นั่นมันพี่กูนะเว้ย
ยังจะเรียกเขาว่าพี่อีกเหรอเขาไม่ได้ไว้หน้ามึงเลยนะเว้ย
เฮ้ยพวกมึงอ่ะไม่เข้าใจหรอกพี่ตีอ่ะเขาเป็นคนแบบนี้แหละไปไปกันเถอะ
อ้าวพี่ตีกินเสร็จแล้วเหรอคะ
อืม
ทั้งหมด สามพันสองร้อย บาทค่ะ
พี่ตี ทำไมมาไม่บอกน้องเลย
ทำไม นี่เดี๋ยวนี้กูจะไปไหนอ่ะจะทำอะไร ต้องรายงานมึงด้วยเหรอ โอนไปแล้วนะ
เข้าแล้วค่ะ
น้ำมนต์ คราวหน้าถ้าพี่ตีมาอีกอ่ะอย่าคิดตังค์พี่เขานะเข้าใจไหม
ค่ะ
ทำไม ทำไมต้องไม่คิดตังค์กูด้วย มึงคิดว่าค่าอาหารแค่นี้ กูจะไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง หนู ถ้ารอบหน้าพี่มายังไงก็คิดตามปกติเลยนะ
ค่ะ
ไปไหม
พี่ตีรอบหน้ามาอย่าลืมโทรหาน้องนะ ฟ้ากันไปกินข้าว
ท็อปอย่าหาว่ากูอย่างงู้นอย่างนี้เลยกูเห็นมาหลายครั้งแล้วทำไมพี่ตีของมึงชอบทำตัวแบบนี้วะ
เฮ้ยพี่กูอ่ะก็นิสัยแบบนี้แหละ
กูว่าไม่น่าใช่นิสัยอะไรกันตั้งแต่เรื่องยืมรถละ คนแบบเนี้ยพึ่งไม่ได้วะ
พอได้แล้วพูดเรื่องนี้ไม่จบไม่สิ้นสักทีกูอ่ะขี้เกียจฟังพวกมึงพูดแล้วเนี่ย
กูก็แค่เตือนมึงด้วยความหวังดี คนแบบเนี้ยเวลามึงเดือดร้อนอ่ะเขาคงช่วยอะไรมึงไม่ได้
ตกลงมึงจะกินไหมข้าวอ่ะถ้าจะกินก็ไม่ต้องพูดแล้ว
เออเออกูเลิกพูดก็ได้
ท็อปโครงการที่กูนำเสนอให้มึงครั้งที่แล้วอ่ะมึงยังคิดไม่ได้หรอวะว่าจะลงทุนกับพวกกูไหม นี่มึงก็กลับไปคิดนานแล้วนะมึงยังตัดสินใจไม่ได้หรอวะ
อืม มึงคิดว่ามันจะไหวหรือวะ
ทำไมจะไม่ไหวล่ะดูกูไก่ฝ่าสิได้เงินมาใช้ตั้งเป็นแสนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ กูไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นว่ะ
แต่มีร้านนี่
ก็ร้านมึงไงมึงก็ไปจำนองดิ
เออว่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวกูเอาร้านกูไปจำนองแล้วเอาเงินอะมาลงทุนกับพวกมึง
เออต้องเป็นนี้ดิวะสมแล้วที่เป็นเพื่อนกู
เพื่อนกันอะเรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ไอ้ท็อปมึงสบายใจได้ลองเงินเข้ากระเป๋าเลย
นั่นมันแน่นอนอยู่แล้ว
งั้นวันนี้เราก็ต้องมาดื่มฉลองกันให้เต็มที่แล้วมาชน
ชนชนชน
พวกมึงบอกกูดิว่าเงินอะหายไปไหนหมด
กูไม่รู้นี่ว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนี่หว่า
ไหนพวกมึงสองคนบอกว่าลงทุนไปแล้วได้กำไรแน่ๆไม่มีขาดทุนไง กูเห็นพวกมึงสองคนเป็นเพื่อน ตอนนี้พวกมึงกล้าหลอกกูเหรอวะ
ไอ้ท็อปมึงพูดเกินไปป่ะพวกกูไปหลอกมึงตอนไหนวะ
พูดเกินไปอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นพวกมึงสองคนบอกว่ายังไงจำได้ไหม
จำได้ดิ มึงก็ทำธุรกิจนี่มึงไม่รู้หรอว่าการลงทุนอ่ะย่อมมีความเสี่ยง
เพื่อพวกมึงสองคนอ่ะกูเอาร้านนี้ไปจำนองเลยนะเว้ย กูเอาเงินทั้งหมดของกูไปลงทุนกับพวกมึงสองคน แต่พวกมึง กลับทำแบบนี้กับกูเหรอวะ
พี่ตีไม่ต้องไปคิดมากหรอกค่ะ เรื่องแบบนี้มีเยอะแยะ คนเรารู้จักกันไม่กี่วัน ดื่มกันไม่กี่ครั้ง ก็คิดว่าเป็นเพื่อนแท้กันแล้ว เฮ้อ มีคนมากมายที่โดนหลอกเพราะเชื่อคำว่าเพื่อน
เอางี้ กูไม่ขออะไรพวกมึงสองคนเลยไม่เอากำไรเลยสักบาท แต่กูขอเงินทุนกูคืนได้หรือเปล่าวะ พวกมึงอะไปหาให้กูเดี๋ยวนี้
ทำไมกูต้องหาคืนให้มึงด้วยวะ ก็มึงตกลงที่จะลงทุนกับกูเองนี่
เฮ้ยมึงพูดอย่างนี้
เฮ้ยพวกมึงสองคนใจเย็น ท็อป มันไม่ได้จะหามาคืนกันง่ายๆหรอกนะเว้ย พวกกูสองคนอะ ขอเวลาสองสามวันเดี๋ยวพวกกูอะจะหามาคืนให้
เออ ขอให้มันตรงเวลาแล้วกัน
กัน
มึงจะไปยอมมันทำไมวะ จะไปหาเงินคืนมันเพื่ออะไรมันหมดประโยชน์แล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ดิจะไปสนใจมันทำไมวะ
เออเอานะเอานะ กูแค่พูดไปแค่นั้นแหละ ใครที่ไหนจะเอาเงินคืนมันมึงอย่าลืมบล็อกมันนะเว้ยอย่าให้มันติดต่อมึงได้
โถ่เว้ย อ้าวพี่ตีมาได้ยังไงอ่ะ
ก็พี่มากินข้าวกับแฟน แล้วกินเสร็จอ่ะจะไปจ่ายเงินอ่ะแต่เคาน์เตอร์ไม่มีคนอยู่
พี่ตีผมบอกพี่แล้วไงว่าผมไม่คิดเงินพี่พี่กลับไปเถอะ
นี่เวลาเนี้ย มึงยังไล่กูอยู่เหรอ
พี่ตี ผมมีเรื่องปวดหัวเยอะแล้ว ผมไม่เก็บเงินพี่หรอกพี่กลับไปเถอะ
กูไม่กลับ กูจะจ่ายค่าอาหาร
พี่ตี นี่หมายความว่ายังไง
นี่เงินหนึ่งล้าน มึงเอาไปถ่ายร้านมึงคืนมาก่อน ทีหลังอ่ะ มึงจะคบเพื่อนอ่ะก็ดูให้ดีๆ ไม่ใช่เจอกันไม่กี่วัน ดื่มกันไม่กี่ครั้ง ก็นับว่าเป็นเพื่อนแท้ เพื่อนแท้เขาดูกันยังลำบาก ว่าใครอ่ะอยู่เคียงข้างเราเข้าใจไหม พี่กลับก่อนละ
พี่ตี
ไม่ต้องเรียก
ขอบคุณพี่มากนะพี่พี่ตีอ่ะคือเพื่อนแท้ของผมคือเพื่อนแท้ของผม
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ